เอ๊ะ สบายไปไหมไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ย
ครับ
ฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย พอถึงสิ้นเดือนเนี่ย จะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวจะทำเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำครับ
เออฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะหึถ้าแกทำผิดอีกเนี่ย ฉันไล่แกออกแน่ เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ทำเลย
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
โอเคครับ
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
Adjective ครับ
มาตรฐานนะ
ตระ
มาตร มาตรฐาน นะ มันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ใจดันทุรัง มันดื้อมันรั้น จะเอา
จะเอาจะเอา
จะเอาจะ
ตาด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 า
จะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาว่าคำ
จะเอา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  เป็นไงบ้างลูก
โอ๊ย
มานี่เลย
ชมละครรักเร่กันต่อนะคะ
ตรงนี้เลยลูก เจ๊นี่น้ำซุปสูตรต้นตระกูลเจ๊อะ
โอ้ไม่ใช่นะคะ เจว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอนเลยค่ะ
ผิดพลาดบ้าบอเลยกบอยู่ในกาน้ำร้อนขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องเจ๊ถึงที่สุดเลยคอยดูนะจะให้ร้านเจ๊งเลย
ใจเย็นๆก่อนนะคะ
ไม่เย็นแล้ว
มันเข้าไปอยู่ได้ไงอ่ะ
เป็นไงบ้างลูก
ขมมากเลยค่ะ
ขมมาก
น้ำหน้า โดนข้าทำขวัญบานแน่ๆเจ๊ อยากเคี่ยวกับฉันดินะ
พุทธศาส
เสร็จแล้วครับ
Make a word to match the picture. T O U T flute. Mule. M O M U O mule. Q K B K U B cube. Awesome. You know. Cube. Flute. Mule.
พุทธศาสนาสุภาษิตในวันนี้ค่ะกาลัญจะยัตลานะตถาวิทัสสะ
ปันติตากรุณาภวันติบัณฑิตความปัดเป่าความโศกให้คนอื่นได้นะครับ
คนฉลาดพึงรู้จักเวลาควรไม่ควร
และปิดท้ายวันนี้ค่ะเป็นภาพการระเบิดปล่องไฟขนาดสูง 150 เมตรในเมืองเฉินหยางมณฑลเหลียวหนิงของจีนค่ะเพื่อเตรียมสร้างปล่องไฟใหม่ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ระบายลมได้ดีขึ้นนะคะเพื่อเป็นการปรับปรุงคุณภาพอากาศของเมืองนี้ด้วยเราปิดท้ายกันไปด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งทุกอย่างให้เจริญขึ้นนั้น จะต้องสร้างและเสริมขึ้นจากพื้นฐานเดิมที่มีอยู่ก่อนทั้งสิ้น ถ้าพื้นฐานไม่ดีหรือคลอนแคลนบกพร่องแล้ว ที่จะเพิ่มเติมเสริมต่อให้เจริญขึ้นไปอีกนั้น ยากนักที่จะทำได้ จึงควรจะเข้าใจให้แจ้งชัดว่า นอกจากจะมุ่งสร้างความเจริญแล้ว ยังต้องพยายามรักษาพื้นฐานให้มั่นคงไม่บกพร่องพร้อมๆกันไปด้วย พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว